เฮ้ยฝน วันนี้มันจะมีคนไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่เพิ่งทำงานวันแรกยังไม่มั่นใจเลย
สองคนน่ะ เช้ามาก็ mindset ไม่ work แล้วอะ เราต้องมีความหวังชีวิตอ่ะ นะ เมื่อเราอยู่ในที่มืดอ่ะ แสงสว่างเล็กๆอ่ะมันมีความหมายเว้ยจงมีความหวังกับทุกวันเข้าใจไหมไป ไปทำเบอร์เกอร์เจ้าที่ก่อน เร็วๆเลยเร็ว
ครับ
เจ้าที่รอแล้ว
ครับครับ
หิวแล้วเนี่ย
เฮ้ยฝน พี่ตั้มอ่ะ เหมือนแกจะคมนะ แต่สุดท้ายก็พึ่งไสยศาสตร์ว่ะ
ใช่พี่สงสัยแกสายมูอ่ะ
เออก็ว่าแหละ
Hi Mom ถ้าอยู่จะเดินซื้อของที่ตลาดดอยวาวนานขนาดนี้เนี่ย I กับบัวเนี่ยขอไปหาคาเฟ่โกโก้นั่งก่อนนะ เพราะที่นี่มัน so hot มากเลยอยู่ว่าไหม
Yes I think so มากๆเออ
แค่นี้ก่อนนะคะ Mom
เฮ้ยยูยูที่นี่มีสังหูกับต้อยเมื่อมีกาแฟโยเมื่อ
แต่ข้างในนี้มันร้านเล็กมากเลยนะ มันซอยเล็กมากเลยอะ ซอยมันเล็กแบบนี้มันจะมีอะไรเนี่ยฮะ
ก็มายาแซกับต้อยกันรออะโล
อืม ก็อย่างนั้นก็ได้อะ
อ่ะเสร็จแล้วก็ตามมามา อ่ะ ท่องตามนะ นะหะนะหะ
นะหะนะหะ
เสรานินานนะหะ
เสลานินานะหะ
คิขุอโนเนะ
คิขุอโนเนะ
พุทโธ สาหะเต
พุทโธสหเต
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
น้ำแดงมา
โอ้สวยเตสวยว่าถ่ายรูปผือกอบห้องลูก
อืม ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเออถ่ายรูป
โอเคถ่ายรูปนะ
เออ
อ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเคฉันว่าสวยแล้วล่ะ คนสวยไม่ต้องถ่ายเยอะหรอก ถ่ายไงก็สวย
โอ้ในใจสิมีแมวจอมเกิดว่าอะโล so cute เตเตอ่ะโอ
อืมน้องแม้ ว น่ารักจังเลย
โอ้ โอ้ร้านกาแฟว่ะสูมาต้วยรอ อะโลงามเตเต
อ๋อ มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
อะโล หันกอก็ว่าหือขึ้นมาต้วยเกินมามาไปไปมามา
อืมแต่ว่าทางมันก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยคาถาพี่ตั้มแม่งได้ผลว่ะท่องปุ๊บมาปั๊บเลยว่ะแม่งโคตรขลัง
อุ้ย เฮ้ยพี่ตั้มวิ่งสายมูอ่ะโคตรขลังเลยว่ะสาธุสาธุสาธุเก้าเก้าบวก
แน่นอนสิถ้าใจเรามีความเชื่อเว้ยพี่กิตฝน อะไรมันก็เป็นไปได้ในความเชื่อมีความจริงและความจริงนั้นจะเกิดขึ้นเว้ย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
รับลูกค้าไป
ครับ
คาเฟ่นี่เขาจัดแปลกๆนะเนี่ยแล้วยังไงอะเข้าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ลูกค้าครับขอโทษด้วยนะครับพอดีข้างในเป็นบ้านครับผมคาเฟ่ของเราจะอยู่ข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวจะไปรับออเดอร์ข้างนอกครับ
โอเคสวัสดีครับลูกค้าเชิญครับเชิญนั่งเลยครับผม
นั่งไม่ได้เหรอคะข้างใน
ไม่ได้ครับข้างในนั่งไม่ได้ครับผม
แต่มันร้อนมากเลยนะคะและข้างในมันเป็นอะไรล่ะคะเนี่ยอยากเห็นมากเลยค่ะขอดูได้ไหมคะ
บ้าน ข้างในมันเป็นบ้าน
ฉันงง
ถ้าใจเราเย็นทุกอย่างก็จะเย็นครับคุณลูกค้า สาธุสาธุสาธุ
ที่นี่มีซาลอนไหมคะ
ไม่มีซารอนครับทำไม
อ๋อ ผมฉันไม่โอเคแล้วค่ะเมื่อกี้
ใช้ชีวิตคาเฟ่สวัสดีครับ
ใช้ชีวิตคาเฟ่สวัสดีครับ นี่เมนูครับ
ไหนเอามาตัวรูดอยากจะเป็นเลขคอมเมนต์พองอ่ะฮัลโหล
ทางร้านของเรานะครับก็จะมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับคั่วอ่อนจะมาจากรัฐฉานครับผมให้ feel body บางๆครับผมให้อารมณ์แบบเหมือนเรากินน้ำตาลทรายแดงบวกคาราเมลครับผม
ค่ะ อื ม
ฟาร่าฟาร่าครับผมมันจะมีซีนิซี่แตกๆครับผม
อืมเหรอคะ
ค่ะ
ครับ after taste จะหวานๆที่คอครับ
อืมแล้ว ค่ะ แล้วเมนูมีแค่นี้เหรอคะเนี่ย
เอาอะไรดีครับ แค่นี้แหละครับ
อาหารไม่มีเหรอคะ
เอาเรามักน้อยครับผม
อาหารตามสั่งข้าวผัดมีไหมคะ
ไม่มีครับผมมีแต่แฮมเบอร์เกอร์ครับคุณลูกค้า
แฮมเบอร์เกอร์เหรอคะ
ชีสหมูชีสเนื้อดีครับชีสไก่
แล้วเค้กนี่มีให้ดูไหมคะเค้กอะค่ะ
มีเค้กอ่า มีเค้กอะไรบ้างนะคุณ
เค้กอ่านมสดชาเขียวครับผม
ชาเขียว นมสดชาเขียวแล้วก็อ่าบราวนี่ครับผม
เฮ้ยเอาอเมริกา yes
อเมริกาโน่
โอ้ no ครับ no ไม่ใช่ yes ครับ
อ๋อ งั้นเอา อันนี้อันนี้คั่วเข้มเอานี่
เอาหวานไหมครับคุณลูกค้า
เอาไวน์มันซูอ่ะ
เอาคั่วเข้มคั่วอ่อนครับ
คั่วเข้มเออคั่วเข้ม
คั่วเข้มคั่วเข้มคั่วเข้มคุณลูกค้าเอาอะไรดีครับ
ครับได้ครับ
ขอเป็นลาเต้ร้อนค่ะแต่เป็นคั่วอ่อนนะคะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะนั่งชิวๆนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับผมพาไปชม
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รับเบอร์เกอร์ไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้
น้ำไหมคะ
ไม่ต้องถามไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้
เค้กไหมคะ
โหวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะตะกี้มีนักการเมืองมาด้วย
ใช่พี่หนูก็เห็น
ใส่นาฬิกาทั้งสามเรือน
จริงแพงด้วย
โคตรเจ๋ง
ได้แล้วครับคุณลูกค้านี่เป็นอเมริกาโน่คั่วเข้มหวานเจี๊ยบจ้ะ
นี่ลาเต้ร้อนครับ
โอ้
หวานเด้หวานว่าอโล
หวานไหมครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
อืม
ตื่นกันเร็ว
ฟอร์มาก
เอาเบอร์เกอร์ไหมครับ
อ๋อรับค่ะ ขอเป็นเบอร์เกอร์หมูค่ะ
เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อ
เนื้อเนื้อใช่ไหมโอเค
ครับ
เนื้อกับหมูครับ
ขอเค้กด้วยนะคะ
ได้ครับ
เค้กอะไรครับ
มีอะไรก็เอามาเถอะค่ะ
โอเคครับ งั้นเป็นชาเขียวเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ครัวซองเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับรอสักครู่นะครับ
น่ารักเนาะอันนี้
เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะครับผม
ว้าวอันนี้เนื้อโอ้
ทานให้อร่อยนะครับ
อืม
อร่อยไหมครับคุณลูกค้า
ยังไม่กินค่ะยังกินค่ะอืมอืมอืมหวานเจี๊ยบก็ห้าข้าม
Vội vàng em đến đây rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vẫn trong lòng anh bao sầu bi. Khi biệt ly hoen bờ mi đứng trong người đi, nhìn em quay bước theo ai nơi hoàng hôn khuất bóng đêm phai. Oh, phủ lâu đây vắng bóng hình ai, anh ngồi đây ly rượu say đắng hơi mê nào cay mưa phùn bay, ai còn thương ai còn vương vấn phương trời mây, tình trao như gió heo bay, câu thề xưa vỡ trong chiều mưa. Có lẽ giờ em đã quên rồi, bao nhung nhớ phôi phai trôi dần theo những ngày tháng mình anh ngồi ôm đau giữa mây trời, tình đời anh quá chiều nhiều gió sương, một lòng thương nhớ còn đây vẫn vương.